โอเค ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ วันนี้ก็กลับมาอยู่กันในช่องหมูอ้วนเช่นเคย วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Murder Mystery 2 นะฮะ ซึ่งตอนนี้มีคนเล่นกันอยู่ อ้าวแหลก โอ้ คนนี้เป็นฆาตกร นี่กะหรี่เบอร์ตอง เบื่อ เบื่อ ไม่สน ในสนามรบไม่มีคำว่าปราณี ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรฆาตกรก็พร้อมจะเฉือนคุณเสมอ สุดยอด เออ ไม่นะ ฆาตกร โดน sheriff ยิงตายหาบแล้ว โอเค เอ้ย จ้า โอ้ shit โอเคไม่สนใจ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนในเกมเลยแล้วกัน โอเคมาแล้วทุกคนดูซิว่าเราจะได้เป็น ผู้บริสุทธิ์ผุดผ่อง บริสุทธิ์ผุดผ่อง สวัสดี ใครเป็น sheriff ใครเป็นฆาตกร บอกมา เถียงดีๆ ใครเขาจะบอกวะ ทำไมได้ยินเสียงปืน ทุกคนไม่ได้ยิน ไม่เป็นไร ฮะ มึงเหรอ อิซี่ไว ไวยังวะ อ๋อ นี่ไง สีหน้าของนายอำเภอ เอ้ย นี่มันไอคนที่โดนเจียนไปก่อนหน้านี้นี่หว่า ความแค้นอันแรงกล้า แล้วไม่ได้แค้นกับคนคนนี้ด้วยนะ แต่ความแค้นมันลงกับคนคนนี้ <laughs> มายืนด้วย มา เราจะได้เล่นเป็น นายอำเภอ เราได้เป็น sheriff ว้าว สุดยอดเลยไม่ต้องกลัวเรา เราเป็น sheriff เอง มา มึงควร เชี่ยเมื่อกี้มีภาพค้างเฮ้ยเชี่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 ยน่ากลัว ตอนนี้ทุกคนน่ากลัว ทุกคนว่าเราจะลองเสียงดีไหม ผมยอมเล่นโง่ตาหนึ่ง เมื่อกี้ผมกดยิงแล้วอ่ะ ไหน ไหนไอ้คนที่เก็บปืนกูได้อยู่ไหน ไหนวะให้เก็บปืน ให้เก็บปืนกูได้ เมื่อกี้ใครฆ่ากู โอ้อุตส่าห์ได้เป็น sheriff อะไรวะ อะ อ๋อคนนี้ที่เก็บปืนผมได้ ได้ฆาตกรนู่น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  ฆาตกร จูก่อนอย่าเพิ่ง ไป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 ยิงไอสัตว์ยิงไม่แม่นด้วย รบกวนมึงทำอะไรอยู่ฮะน่ะฆาตกรนั่นน่ะ เราไปดูอุ้ยเหี้ยใครเนี่ย เราไปดูมุมมองฆาตกรมากเลยว่ะ นี่สมน้ำหน้า ดีมาก ดีมากที่เธอได้รักษาชื่อเสียง ของพันธมิตรคนเดียวไว้ แต่ตอนที่ผมยิงอ่ะผมกดยิงไปแล้วทำไมมันยิงไม่ออกนิสัยไม่ดีเลยปืน หรือว่าเป็นเพราะผมเป็นผู้ชาย น่ะใจ เฮ้ยอะไรวะ หรือว่าเป็นเพราะผมเป็นผู้ชาย หน้าตาหล่อใจเกเร ช่างมันเถอะเฮียอะไรเนี่ย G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  แปลว่ากูเกมและไอ้เมื่อกี้แปลว่าอะไร โอ้ เราไม่ต้องระแวงฆาตกรอีกต่อไป เพราะว่าผมตายแน่เลยว่ะ เฮียมึงเรียนหนีกูสิ สวัสดีน้องสาว เราหาเหยื่อที่อยู่คนเดียวก่อน แล้วช่วงหลังๆเรา ค่อย ตามล่าแบบเอาจริงเอาจัง เราทำแบบ เก็บตังค์เราเป็นผู้เล่นธรรมดา อุ้ยเหี้ยอยู่เนี่ยจังวะ เมื่อกี้กูเห็นคนถือปืนหรือเปล่า กูเห็นคนถือปืนใช่ไหม มา มา ไม่สนละโว้ยอะใครเป็น sheriff ไอ้เหี้ยนี่เหรอ เอ้า ไอ้แก่แดก กูยังไม่ได้ฆ่าเลย จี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 โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยจีจี แล้วมันสรุปมันแปลว่าอะไร มันไม่ใช่ good game แล้วหนึ่งอะ good game ไอ้คำสุดท้ายเนี่ย GG เนี่ย good game แต่ไอ้ก่อนหน้านั้นคืออะไรเนี่ย ไอ้ G นี่คืออะไร เออผู้บริสุทธิ์ว่ามิมี wait for you ไฟ ไอ้เหี้ยนึกว่าฆาตกรไอ้คลิปนี้คำหยาบก็เยอะพอสมควรนะไม่น่าพอสมควรนะเยอะอยู่เลยกูอยู่เขียวปึ๊ดเลย เมื่อกี้กูบอกจะอยู่ sheriff ดีกว่า น่าจะปลอดภัย ไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะ ตัวเขียวปึ๊ดเลย ใครที่รับคำหยาบไม่ได้ก็ข้ามช่วงคำหยาบไป หรือไม่ต้องดูคลิปนี้ก็ได้ แต่กดไลค์ด้วย ไม่งั้นผมจะส่งอวตาร Roblox ของผมไปเซตหยอคุณเอออะไรอะ What the fuck เออเอาเช็ดหน่อยเออบราไร้สาระว่ะ ตัดไปในเกมเลยดิฉันคือผู้นำของบริษัท Murder Mystery Community Community นั่นไม่เกี่ยวเอาวันนี้ฉันจะว่าเป็นคนดี คนชั่ว หรือเป็นนายอำเภอ ฉันก็ไม่รู้ ว่าฉันจะได้เป็น murder ผู้บริสุทธิ์ หรือว่า sheriff ฉันจะเป็นอะไร ไม่มีใครรู้ได้ และถึงแม้ว่านายจะไม่อยากรู้ ฉันก็จะบอกอยู่ดี โอเค แค่นี้แหละไป ไปละไป โอเค ทุกคนมาเกมแล้วละ เอ้า เอ้า เล่นกันเสร็จไปแล้วไม่ใช่อยู่ อะไรอ่ะ โอเค ทุกคนรอต่อ โอเค อันนี้เริ่มของจริงละ ไป ว้าว พวกผู้บริสุทธิ์ผุดพอง สุดยอดไปเลย กูจะไม่เดินกับใครสักคน แล้วกูจะซ่อนอย่างเดียวด้วย กูจะไม่สู้ กูจะไม่หนี กูจะซ่อน ซ่อนอย่างเดียว โอ้ ยังซ่อนได้แฮะ เสียงปืนเหรอ เขาคงไม่เข้ามาในนี้หรอก ใช่ไหม ทุกคนผมกลัวมากเลย ผมกลัวฆาตกร กดไลค์เพื่อทำให้ผมหายกลัว เร็ว ไม่งั้นผมจะไปเกย์ตูดคุณ โอ้ย โอเค ไม่กลัวละ กูดับละ ว้าว รู้สึกว่า กูนี่มัน loser จริงๆ เราจะซ่อนอย่างเดียว เราจะไม่สู้ ใช่ไหมทุกคน เอา ได้เหรอ เย้ โอ้ นี่คือฮีโร่ของเรา ว้าว ว่าแต่เมื่อกี้ฮีโร่ของเราไม่มีหน้าเหรอ เราต้องไปตามหาฮีโร่ เราต้องรู้ความจริงให้ได้ว่าฮีโร่คือใคร ฮีโร่คือ เด็กสาวไร้หน้า น่ากลัวชิบหายเลย แต่อย่างน้อยเขาก็ช่วยกำจัดฆาตกรให้เรา ปะ อันนี้เป็นตาสุดท้ายแล้วกันนะทุกคน โอ้ ตาสุดท้ายได้แบบ เฮ้ย กูเหนื่อยใจว่ะ ของแท้ ของเดียว มันสร้างบันไดมาทำไมวะเนี่ย นี่คืออะไร ใส่เครื่อง อันนี้เขามี อ้าว โอ้ เฮ้ย เมื่อกี้กำลังเล่นอยู่เลย เมื่อกี้กำลังเล่นเครื่องอยู่เลย ไม่ พอเดินเข้าไปในเครื่องปุ๊บ ชึบ ตายเลยทีเดียวฮะเนี่ย โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับการเล่น Murder Mystery 2 ในพาร์ทที่ 1 ถ้าอยากให้มีพาร์ทที่ 2 ก็บอกมา หรือถ้าอยากให้เล่นเกมอื่น ถ้าอยากให้ทำอะไรก็บอกมา ก็คอมเมนต์มา แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดซับตะไคร้ด้วย เออ ใช่ ซับตะไคร้ แหลก แล้วถ้าอยากให้ผมเล่นในคอมไวๆ หรือว่าอยากให้ผมมีโทรศัพท์ที่ดีกว่านี้ก็กดซับสไครบ์ ซับสไครบ์ ซับสไครบ์ ซับสไครบ์มาเยอะๆ เพื่อที่ทำให้ผม โอเค อันนั้นไม่ใช่ตาสุดท้ายฮะ อันนี้จะเป็นตาสุดท้ายฮะ โอเค ฮ่า มันฮ้อนชิงชิง อู้ หวัดดี แม่สาวน้อย ตานี้เราจะตายไวๆ ไหม หรือว่าตายไวๆ นั่นแหละ จะได้จบคลิปไวๆ แล้วก็คนดูน้อยๆ คนดูไม่สนใจเลย เฮ้ย หวัดดี อ้าว ทำไมเชอะ ฮะ สาวนี่ไรน้ำอย่างเงี้ยเหรอ โอเค ขี้เกียจเล่นแล้ว กูโมโห โหสาวคนนั้น โอเค ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ให้ครบ แล้วก็คอมเมนต์มาว่าอยากให้มีภาคต่อไหม จริงๆ กูทำอยู่แล้วแหละ เพราะว่าช่วงนี้กูติด <laughs> โอเค ก็ผมว่าผมจะไปฝึกเล่นมาให้แบบดิจิตอล ฝึกฝีมือในการฟัน ในการซ่อน ในการหลบลูกกระสุนให้ดีกว่านี้ ก็เดี๋ยวพาร์ทต่อไปรอดูได้เลย ไอ้เชี่ย พาร์ทต่อไปรอดูได้เลย ปิดโดยผู้บริสุทธิ์ โอเค ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นละ บาย